สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตกับความน่ารักกับช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับบอสบอยซอแอนพาลูกสาวน้องพลอยน้องเพชรนะครับลอยกระทงอยู่บ้านอยู่ขอนแก่นนะครับแต่ว่าก่อนสิลอยกระทงนั้นโอ้ยเพิ่นให้ลูกสาวนะครับเดินแบบเดินแบบพี่น้องไปเบิ่งน่ารักน่ารักคักนะครับ
นางแบบเตรียมตัวให้พร้อม one two three four ดึง ดึงดึงโจะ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 หมุนหมุนโจะดึงดึงโจะดึงดึงเอาเมบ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 ลง ย่อลง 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 ดึงดึงดึงโจะดึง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 โจะดึงดึงเอาเด้าเด้งเด้งเด้งเด้าจังใดกับบอหลุดจังใดจังใดกับบอหลุดเด้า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 จังใดกับบอหลุดดึงดึงดึงเตะดึงดึงเตะดึงดึงดึงเตะดึงดึงเตะดึงดึงดึงเตะดึงดึงตะลึงตะลึงตะลึงตึงแฉะโอ้มันคือลิงโกชุมเด้ ตึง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 ตะลึงตะลึงตะลึงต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 ึงเอาก้มลงก้มลงเอาย่อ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 โอ้โหเดี๋ยวพ่อพาไปขายเอาบอสแคร์ไป
เอามอบดอกไม้ให้กันจบแล้ว
เอามอบดอกไม้ให้กันอ่า
เอาเพชรมอบให้
อ่ามอบให้ละ
นั่งลงคุกเข่าเออพ่อ
เออ เอาเอาน้องพลอยน้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปยืนอยู่ตรงนั้นลูกอ้าวเดินมานะแล้วก็เอาน้องพลอยมอบให้น้องเพชร ย่อลงลูกย่อลงอ่า ย่อลงอ่าน้องเพชรรับอ่ากอดกันด้วยลูก จุ๊บกันด้วยจุ๊บ เออ Thank you อ่ะ thank you โอ้ ย เอาไปมอบให้แม่ไปไปมอบให้แม่ โอ้โห อ่ะกอดแม่กอดแม่ เอาหอมหอมโอ้โห โอ้โหโอ้โห อ่ะพลอยมอบพลอย
เอาแม่มอบอ่ะ
อ่ะแม่มอบ อ่ะจุ๊บสิ เอา
เว้ย
โมเดลอยากกินนมเหรอบัน
เมีย
นั่งแบบนี้
แม่ บาลูกโป่ง แม่บาลูกโป่งเชื้อเผาลูกโป่ง
โอ้โหอ่ะมอบโอ้ อืม โอ้ย นั่งแบบนั่งแบบคุณนึง โอ้อันนี้นักดนตรีตีหนึ่ง นักดนตรีตี
อันนี้มอบให้ใครเอามอบให้ยายมอบให้ยายเร็ว
อ่ะมอบให้ยายแต่นสิ ไปเห็นมาแต่ใส่ละลูก
สอนได้
พ่อพ่อพ่อหนูอยากที่มันไหน
ดึง
อ๋อ
ดึงดึงตึงดึงดึง
ไม่ธรรมดาตึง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 
อ่ะอ่ะเอาไปไหนเรียนไง
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอาสองคนมอบให้ยาย เอาสองคนจับจับมา
เอาสองคนจับมอบให้ยายพร้อมกันลูก
อ่ะสองคนจับ จับดอกไม้มาสองคนแบบพร้อมกัน
เอาสองคนจับพร้อมกันมอบให้ยาย
เอาเอาจับแล้วก็ยื่นมาให้ยายนั่งพร้อมกันอ่ะ มาเลยค่ะ
อืม
เสียงระฆังพ่อ
เรียนรักครับ
นี่เสียง เสียงระฆังพ่อหนึ่งนี่วะ
เอาเอาเอามอบให้ยายสองคนเลยจับด้วยกันลูกจับด้วย
เอาใหม่เอาใหม่เดิน ไปเดินมาไปเดินมาก่อน
ไปเดินมาแล้วมามอบให้อ่ะเอาไปเดินมานะลูกนะ
ไปเดินมา เดินมานะคะ
โอเค
ยายจะอยู่อย่างนี้นะ
เออ
พอสั้นละข้างก่อน
มาแล้วค่ะมาสองคน ว้า มา
เก็บ
ยิงเหรอแก้ว
มานี้
น้องมึง อาเดี๋ยว
มา เยอะ
อ่ะ
มาดูแม่
ให้พ่อพูดก่อนเอาไว้สาธุ
หาซื้อ
วันนี้
มานี้
วันลอย
มาลาย
กระทง
ขอโทษ
น้องเพชรน้องพลอย
ในในทำไทย
ขอลอยกระทง
หาแล้วจะเจอ
เพื่อบูชา
ผู้บูชา
คุณพระพุทธ คุณพระพุทธอ่ะเดี๋ยวนี่ของหนูอยู่ตรงนี้คุณพระพุทธ
และของควายอยู่ไหน ของพี่อยู่ไหน
เอาพูดก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ลอยนะ
เพชรอยู่นี่ อาจจะไม่ได้ลอยพูดก่อนพูดก่อนน้องเพชรพูดด้วย
เดี๋ยวจะไม่ได้ คุณพระพุทธ
ของพ่ออยู่ไหน
พระธรรม
ของพ่อ
พระสงฆ์
พ่อเธอ
พระแม่คงคา
ของค่ะ
เทวดาที่อยู่ในน้ำ
ไปที่ไป
ขอให้น้องเพชรน้องพลอย
ขอเล่นนั่นนั่นคอย
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็ง
ภาพแข็ง แรง
แรง
สมองดี
พอของดี
เรียนหนังสือเก่ง
ที่ดีชื่อดังเก่ง
ๆมีอนาคตที่สดใส
ชื่อสดใส
สาธุ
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 อ่าลอยเลยลูกลอยเลยอันนี้ของหนูของใครของมันนะ
นะนะยายจะลอยนะ
อันนั้นอันเล็กๆเหมือนของหนูอ่ะ
อ่าอ่าหนู
นี่ของยายนะอ้าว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 
อ้าวลอยลอยไปได้ไหมเอาไหว้ก่อนหนูไหว้ก่อน ไหว้ก่อนสาธ
อะไรสาธุ
สาธุ
ุอ่ะอ่ะปล่อยเลย
อ่ะหนูจับ
สาธุ ที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีเทวดาน้ำ
เราจะทีวีวันนะ
โอ้
ไปแล้ว
ของแม่ ของแม่ไปแล้วเหรอ
โอ้โห เราลอยกระทง
อ่ะอ่ะควักน้ำควักน้ำอ่าควักน้ำ
อ้อนบอยู่พอนี่
โอ้แต่แง้วหายเนาะ
หนัก
มันหนักใช่ไหม
มันหนักมีเออ
เอาปูออกซะ
เอาบอบอบอต้องร้อยพอเอาไว้จังสิแล้ว
เอาไว้แค่ไหน
เออตั้งไว้
แล้วเราจะไปอยู่ไป
เทียนดับเลยอ่ะของใครเทียนดับอ่ะ
ฮะ ของใครอ่ะ
เห็นไหม
เฮ้ยเหลือแต่ของยายคนเดียวอ่ะ เหลือแต่ของยายคนเดียวเลย
เอ้า
เอาเอาไว้อีกสาธุกราบกราบลงสามครั้งกราบอ่านั้นถอยหลังเข้ามากราบกราบก่อน
น่ะ ครับ
กราบก่อน
กลับงี้กลับงี้
เดี๋ยวจะได้ลอยอีกอ่า
เอา เอาคุณไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
เออ
อย่าเอาชุบอามีนี่นะ
อ่า
เอาชุบพนาไม่เอา
อ่าอ่า
ฮะ
ไม่เอานะ
อืม
ค่ะ
ไม่เอาชุบไปเถอะหายไปแล้ว
อ๋ออันอันอันนี้ลอยไม่ได้ลูกมันหนัก
หายไปแล้วเหรอ
มันหนักลอยไม่ได้แม่ลองเอาวางแล้ววางไม่ได้เลยมันหนัก
หนูวางได้ไหมมันไม่มันไม่จมค่ะหนูหนูวางเลยค่ะหนูวางเลยลูกแม่แม่แอนอ่ะให้ลูกวางเลยไม่จมค่ะอ่ะจับลูกไว้นะอ้าวเอาลงเลยลูกเอาวางเลยฮึบวางเลยค่ะไม่จมค่ะแม่เอา
ลอยไปเลยลอยไปเลยลูกลอยไปเลย
เอาไปเลยลูกโอ้พญายากหิวน้ำลูก
ครับ
เอามันก็เป็นอย่างนี้
นี่ไง ธงชาติไทยของใครอ่ะ
นี่ของใครของน้องพลอย
ของ ของแม่
เหรอ
ของแม่
ของแตน
ของแม่ เหรอ
สวยเลย
พี่แตนชุบมันไปแล้ว
เหลือ
ลอยไปหานาอาร์ตเลยนู่นบอกลอยไปหานาอาร์ต
เหลือใครยังไม่ลอยเนี่ย
ลอยไปหานาอาร์ตเลย
มันรีบกลับมาไวๆนะ
อ้า
เออรีบกลับมาไวๆนะ
วไปแล้วรีบกลับมาไวๆ
มันกลับมาแล้วอ่ะ
เอาเงินทองไหลมาเทมานะ
อืม กลับมาไหม
เงินทองไหลมากับสายจ๋า
และนี่คือบรรยากาศที่หยิบมาฝากเลาะเลาะมาฝากแฟนคลับช่องเลาะหมอลำนะครับ กับโดนๆพี่น้อง ความอบอุ่นอบอุ่นครอบครัว เอ บี บอดบอยซอแอนน้องพลอยน้องเพชรนะครับ โอ้ยน่ารักน่ารัก อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อ